รายละเอียดได้
ก็สวัสดีนะครับ
สำนักงานสหกรณ์จังหวัด
เอ่อ วันนี้ผมจะมาทำคลิป
สำนักงาน
เอ่อพูดคุยเกี่ยวกับ
จังหวัดศรีสะเกษเพิ่นมีการประกวดเยาวชนต้นแบบมารยาทไทยมา
เอ่อคนเลี้ยงไก่ชนช่วงไวรัสโคโรนานะครับ
คมนะครับ
ว่าเขามีผลกระทบหรือว่าการใช้ชีวิต
สำนักงานวัฒนธรรม
อยู่ยังไงกันทุกวันนี้ครับ
จังหวัด
ตอนนี้ก็มาให้ข้าวไก่นะครับ
เนื่องจากกลุ่มศิษย์เก่าสกวมศสามปีสองพันห้าร้อยหก
ดูฮะ
ได้กำหนดการจัดงานพบปะสังสรรค์ประจำปีในวันที่สี่เมษาย
อยู่ข้างนอกอีก อันนี้ผมนั่งบรรยากาศอยู่ในคอกไก่เลย
นสารอาหารเด้อเพิ่น
อันนี้ตอนเช้าๆนะครับ
ป้องกันความปลอดภัย
สักพักก็จะไปทำงานละ
จากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทางกลุ่มศิษย์เก่าสกวมศสามปีหกหกงดเลยครับ งดเตือนเด้อ ประกาศเปิดได้แจ้งมางดนะครับศิษย์เก่าเพิ่นว่า จากงดปีงดโรงงานละเนาะส่วนมากก็ได้ ตำบลโพนจานนะครับจังหวัดห้าปีนะครับที่กับงด นะครับงดเปิดตลาดนัดเด้อครับตลาดตลาดนัดเพิ่นงดนะครับเพิ่นงด เพิ่นงดนะครับ แล้วก็แล้วกับทาง จะบอกว่านักเรียนโรงเรียนอนุบาลสองอนุบาลสาม นะครับของ โรงเรียนอนุบาลความพิสัยเลื่อนการรายงานตัวเด้อครับ ว่า ท่านก็วันหยุดครับเลื่อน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 วันนี้สหกรณ์การเกษตรเมืองศรีสะเกษเพิ่นเปิด โรงเรียน ส่วนนั้น อบต.หนองในอำเภอเมืองว่าสิขายไม้สักเพิ่นขอเลื่อนไปอีกนะครับเลื่อนไปประมูลวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายน เมื่อนี้ทางสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษนะครับ เป็นท่านตำรวจภูธรจังหวัดเพิ่นสร้างโฮงศพพระราชราชจำลอง นะครับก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 ับสักการะ กำหนดที่เมื่อเสาร์ที่แปดกันยายนนี้นะครับโดย เจ้าคุณพระราชมนตรีเป็นประธาน นะครับ มีนายพัฒนาภูมิการผู้ว่าการจังหวัดเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะครับมื้อนี้เปิดโยม เนาะ แล้วก็ทางสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษฝ่ายธรรมยุต พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวินัยเมธีนะครับทางจังหวัดศรีสะเกษ
ตอนเช้าๆก็วุ่นวายหน่อยนะ
ประกาศจากพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ในเรื่องของ
ไก่หนุ่มตีกันก็มีอ่ะ
ตั้งโรงทานนะครับคนได้จัดตั้งโรงทานที่วัดป่าศรีสำราญเด้อครับ
อันนี้เป็น
เป็นตั้งมาตั้งแต่ เพิ่นเริ่มตั้งมื้อนี้ครับฮอดวันที่สามสิบมีนาครับ
ไอ้ลูกไก่ฟักขึ้นมาใหม่ครับเป็นลูกเอ่อ
แปด ยี่สิบเก้าสามสิบมีนาเด้อครับ
ลูกพ่อพันธุ์ ไอ้วอลลุ่มนะครับ
เป็น จัดเตรียมโรงทานไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ตอนนี้สองตัวนี้ไก่หนุ่มเอามาขังไว้
น้องไปรับได้ที่วัดป่า
เพราะว่ากลัว
สำราญวัดป่าศรีสำราญ
กลัวมันจะหายนะครับ
แล้วก็ทาง
มันเคยหายแล้ว
ศูนย์
ตัวนี้ชื่อดังปีนะครับ
ปฏิบัติธรรมอนุสรณ์บ้านหนองนาลีภูสูงเนี่ย
เดี๋ยว
เพิ่นเลื่อนการปฏิบัติธรรมไปเป็นวันที่สี่ที่ห้าเมษายนนะครับ
ผมเลื่อนมาใกล้ๆเลย
วันที่สี่ที่ห้าเมษายนนะครับ ท่านหลวงพ่อพระครูบุญ ผู้จะได้คิดเดินแจกงานเนาะท่านผู้ใหญ่ ทองไม้สมอครับท่านผู้ใหญ่ผู้วีระวงศ์แจกงานเป็นนะครับ ส่วนกระทรวงมหาดไทยเพิ่นแจ้งว่ามูลนิธิภูมิพล
ไก่หนุ่มสองตัวนี้เป็นลูกพญานาค
มูลนิธิภูมิพล
เอ่ออายุกับรอยชนมันยังไม่ได้นะครับ ผมก็เลย
เมษา ที่อุโบสถวัดสันติราช
ขังเลี้ยงชำไว้ กลัวมันจะหาย
ไปเวลาเลยครับบัดนี้ลาพี่น้องไปสักวันเนาะคลิปก็พอกันใหม่ครับโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
เรามาพูดถึง เอ่อ ชาวไก่ชนนะครับ ช่วงเกิดไวรัสเนี่ย มันมีผลกระทบอะไรบ้าง เอ่อ อย่างที่หนึ่งที่ผมเห็นเลยนะครับ ก็คือ เอ่อ บ่นกันเยอะๆในเรื่องของสนามปิดนะครับ สนามปิดต้องกักตัว ต้องกักตัวแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ เอ่อ เรื่องของอาหาร อาหารไข่แพงขึ้น ชาวไก่ชนควรปรับตัวยังไง เอ่อ สนามปิด อย่างที่หนึ่งนะครับ สนามปิด พอสนามปิด ชาวไก่ชนบางท่านก็ ประกาศหาคู่โดยการ เอ่อ เอาไปเตะ เตะอยู่บ้านบ้าง เอ่อ เตะชมรมธรรมดาบ้าง ก็เตะกันไปนะครับ ไม่ว่าอะไร แต่ว่าอย่าไปชุมนุมกันเยอะ อย่าไปอยู่กันเยอะ เพราะว่าเขาห้ามนะครับ แล้วก็เสี่ยงต่อโรคด้วย เอ่อ ผมก็มีไอบ้างจามบ้างนะ แต่ดีที่มันเป็นภูมิแพ้นะครับ เป็นช่วงเช้าๆอย่างเดียว ส่วนเรื่องอาหารนะครับ เอ่อ คนเลี้ยงไก่ชนไม่ต้องห่วงครับ เราเก็บไข่ไก่สาวกินได้นะครับ ของผมมีไก่สาวอยู่ประมาณห้าตัว เก็บได้ทุกวันนะครับ มันไข่บ่อย ไข่ทุกวันเลยนะครับ ตอนนี้พ่อไก่เยอะมากนะครับ อันนี้เป็นผม ทำคลิปไอ้เนี่ยทำคลิปแรกอาจจะ พูดกลับไปกลับมาหน่อย เอาว่าชมบรรยากาศไก่ดีกว่าครับ เดี๋ยวเราค่อย เอ่อคุยเรื่องอื่นต่อ ในคลิปใหม่ครับ พาชมบรรยากาศ เอ่อ อันนี้คอกคอกผสมนะครับ แล้วก็คอกเลี้ยงไก่ อนุบาลลูกไก่ด้วย ผมเลี้ยงแบบ ไม่เน้นอะไรมากนะครับ อันนี้เศษอาหารมาจากที่ทำงานนะครับ เพราะว่าผมทำงานในครัว ก็เลยได้เศษอาหารมาหน่อย ตัวนี้อายุ เอ่อ หกเดือน กำลังจะเข้าเจ็ดเดือนนะครับ ไก่สองตัวนี้เป็น พ่อแม่เดียวกันเป็นคู่เกิดกันนะครับ มีทั้งหมดสี่ตัว แต่ผมคัดแล้วชอบอยู่สองตัวตอนนี้นะครับ อีกสองตัวเป็นสีเขียวนะครับ ก็ยังไม่รู้มันจะเก่งไหม ตัวนี้โดนหมากัดมา แต่ว่ารอดนะครับ ตัวนี้เป็น ตัวนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เป็นฝีดาษตอนเด็ก ส่วนนี้เป็นแม่พันธุ์ต้นสายเลยนะครับ แม่มโนก อันนี้เป็นลูกทั้งหมดสองแม่นะครับ เนี่ยผมเอามารวมกัน ตัวนี้ก็เอาขังไว้พักทำสาวนะครับ ให้ลูกแม่นี้เลี้ยงอย่างเดียว นี่ครับ เป็นลูกแม่นี้ด้วย ส่วนแม่นี้เป็นแม่ที่ เป็นไก่หน้างอน จะเอามาเข้ากับไก่สองตัวนี้แหละ
คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลย้ำมาตรการที่ดีที่สุดหยุดเชื้อได้คือการหยุดอยู่บ้านรักษาระยะห่างจากคนอื่นอย่างเคร่งครัดตลอดเวลา
ตัวนี้ ตัวที่โดนหมากัดเนี่ยผมชอบนะครับ แต่ว่ามัน ปั้มมันบ่อย มันเลยเจ็บขานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะหายแล้ว ผมก็เลย รอกระดูกรออายุไปก่อน ให้มันขามันแข็งจริงๆนะครับ เป็นไก่ตีพม่านะครับ เป็นไก่ที่ตีหูไวมากนะครับ ผมเตะตั้งแต่สี่เดือนมันเตะหูเขาหัก ก็เลยชอบมาก แข้งกากบาทด้วยนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งตัวนี้ผมยังไม่บอกนะครับ ตัวนี้เอาไว้ลุ้นกันในสนามไอ้ดังปีนะครับ คนบอกว่ามันตีดังแต่ปีก ตีดังปีกดังปีกผมเลยตั้งชื่อมันว่าดังปีครับ จำชื่อตัวนี้ไว้ ส่วนอีกตัวนี้เพชรพญานาคครับ สองตัวนี้น่าลุ้นครับ ผมชอบมากครับ ผมเป็นคนชอบไก่เบอร์แข้งอยู่แล้วนะครับ ก็ลองดูคนเล่นไก่เบอร์แข้ง ยังไงไก่จะเป็นยังไงก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งครับ
งบกลาง พันห้าร้อย ล้านบาท
ตอนนี้มีไก่หนุ่มที่ผมชอบอยู่ประมาณสี่ตัวครับ
ทางการแพทย์
อีกสองตัวอยู่ข้างนอกคนละพ่อนะครับ
นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า
โอเคครับเดี๋ยว
โควิดสิบเก้า หรือสบคแถลงว่าการประชุมศูนย์ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน รับทราบภาพรวมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งทิศทางผู้ป่วยสะสมเพิ่มขึ้นแต่ผู้ป่วยรายใหม่มีแนวโน้มทรงตัว
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผม เอ่อ
และจำนวนผู้ป่วยในพื้นที่ต่างจังหวัดมีแนวโน้มน่าเป็นห่วงไม่ต่างจากกรุงเทพ
ไปให้ข้าวตัวข้างนอกก่อน วันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ
ซึ่งกระทรวงมหาดไทยได้รายงานถึงมาตรการเข้มข้นที่ได้ดำเนินการ
สวัสดีครับ